คุณขา ตอนนี้เรามาถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะ และโรงแรมบริสโต เนี่ย เรากำลังจะมาเช็คอิน คุณอารมณ์ก็หมดแรงเลย แต่จริงๆอ่ะไม่หมดเท่าไหร่หรอก แต่เมื่อกี้เนี้ยเล่นเสียวอีกแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ ลงผิดสนามบิน เอ้ยลงผิดสถานี จะไปลง airport อีกแล้วอ่ะ ถ้า airport เนี่ยห่างกันเยอะมาก แล้วก็ไม่สามารถมาที่นี่ได้นะ เราต้องลงที่สถานีแฟรงก์เฟิร์ต แต่ไม่ใช่สถานี airport กลายเป็นจะผิดไง พอดีถามคนแถวนั้นก็บอกว่าคุณต้องมาลงเลยจากสถานีอีก next step อะไร ไม่ใช่ next station สถานีต่อไป อุ้ย กระเป๋าอยู่กับพื้น รีบลากกันขึ้นไปบน รถไฟใหม่อะคุณ โอ้โห มันมาก นี่ตอนนี้คนยืนรอเข้าเพื่อจะเช็คอินกัน เราก็มาถึงประมาณ2โมง บ่าย2โมงครึ่ง แต่ว่าโรงแรมอ่ะให้เช็คอินบ่าย3โมง ก็เลยยืนรอกัน ก่อน เรากะจะฝากกระเป๋าแล้วออกไปข้างนอก ไปเดินเล่น ปรากฏว่าตอนที่ลงจาก station มา โอ้ย โชคดีเจอน้องผู้ชาย เป็นคนสุพรรณบุรี อยู่ที่นี่มา 21 ปีแล้วชื่อบอล โอ้ย เราก็บอก เฮ้ย ใช่บอลคนที่เขียนวีซ่าให้เราปะเขาบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะผมอยู่ที่นี่ 21 ปีแล้ว บอก อ๋อ โอเค โอเค ก็เลยฝาก เขา เราหวังว่าถ้าโอกาสต่อไปที่เราไม่สามารถอะไร เขาบอกเขาจะไปล่ามแปลให้ได้นะ เราก็ยินดีนะ โอ้ มาอยู่แฟรงก์เฟิร์ตตั้ง 21 ปีแล้ว โอเค เดี๋ยวดู โอ้โห หน้าเรารกมาก แต่เราก็อยากให้เห็น รุงรังเลยคุณ นี่กระเจิดกระเจิง มาตั้งแต่เช้า ผมเผ้าดูไม่ได้เลยอะ แล้วก็มันตื่นเต้นทั้งวันเลยวันเนี้ย ขึ้นรถลงรถอะไรไม่รู้กลัวหา กลัวจะหลง station ก็หลงจริงๆนะ แต่ก็มาจนถึง โอเค เดี๋ยวต้องไปเช็คอินต่อ แต่ตอนนี้มันไปหาคุณลม เนี่ยเหนื่อยมาก วันก่อนน่ะเหนื่อยจนแบบจะช็อกเอา เพราะว่าลากกระเป๋าเนาะ แล้วก็ ยกขึ้นยกลง ยืนหอบงักงักงัก นึกว่าไปซะแล้ว <laughs> เวทนาอยู่นะคุณ แต่เวลาทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยเราบ่นเลยอะ แต่ตรงนี้เหมือนจะมีคนมืดเยอะอะ เดี๋ยวต้องเข้าไปตามเฟซบอลซะหน่อย บอลสุพรรณ โรงแรมเขาอยู่กลางเมืองเลยนะคุณ กลางสี่แยกด้วยอะ ราคาประมาณหนึ่ง ซึ่งเราพอใจนะ น่าจะ 3,000 2 คืน ก็ประมาณ 6,000 บาทอะเนาะ แต่มันเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง เนี่ย เดี๋ยวกันนะ 89 ยูโร 3,300 2 คืน 2 คน เดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอกก่อนนะ อ่ะ นอนซะ ดูเราสิ มาแต่แล้วก็จะออกไปถ่ายก่อน เข้าแถวเพื่อเช็คอินกัน นี่คุณดูถนน นิดาซาบีที่ 94 104A สวยงามมาก โอ้โห คุณนี่อยู่หลังสถานีรถไฟที่เรามาจากบรัสเซลเลยนะ ใกล้มากอะแล้วตรงนี้เป็นโรงแรมทั้งนั้น แล้วตอนที่เราจองอะเราก็จองแบบเร่งด่วนเนาะ แล้วเขาก็เก็บตังค์เลย คือเราจองวันที่ 30 31 เข้าอะ เขาก็เก็บตังค์เลย เราก็เฮ้ยโอ